สวัสดีครับพี่น้องครับ เห็นใส่แว่นตาจั่งซี้บ่แม่นว่าหล่อโก้เดะ มาทำมาหากินครับพี่น้องครับ มาหาปลา อืม รัศมีคือเก่าแหละ มาพร้อมแนวหาอยู่หากิน พอได้กินข้าวแลง เออ ใส่แว่นตาบ่แม่นว่าหล่อว่าโก้เดะ แต่ว่าเหลียวเห็นใต้น้ำเท่านั้นล่ะ มาพร้อมอาวุธ ของพ่อเฒ่าครับพี่น้อง พอได้ยิงปูยิงปลากิน หากินไปมื้อมื้อ เออ ฝากถึง อั่น พี่น้องหลายหลายคนเด้อ ที่กำลังบ่ บ่ทันมีแนวกินข้าวก็มาหากินแนวคือกันนี่ล่ะ เออ คลิปนี้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ